สวัสดีครับวันนี้ผมพามาเที่ยวสวนอีกแล้วนะครับ โอ้สบายใจจังนะ เจ้าของสวนทุเรียนนะ โอ้มาให้น้ำเหรอใส่น้ำ
หมายน้ำข้าวโพด
เออ
ทุเรียนให้ไปแล้ว
ได้ข่าวว่าปลูกทุเรียนไปหลายต้นอยู่แน่นอน
ครับ
ทั้งหมดจากต้นก็
สี่สิบสองต้น
สี่สิบสองต้น แม่ คักแท้ๆว่าสู้จังเลยอะทั้งข้าวโพดทั้งหนาทั้งทุเรียน
นี่
สู้ไหวกว่าเธอแน่นอน
ไว้
อ้าวลองดู
ยังมีแหงอยู่
ไปไปย่างเบิ้งกันจักหน่อยเถอะเป็นสไดแต่ละต้นนะ
ไป
ก็อยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านซับเปิบตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมมาอยู่ที่สวนคุณหวัง
ครับ
เอ่อซึ่ง ไม่รู้จับพลัดจับผลูไงลองมาปลูกทุเรียนดู เป็นยังไงล่ะปลูกแล้ว
ก็ ยาก
ยากอีก
ยากหลายจับถูจับไทยกันไป จากแบบใดดีบ่ดี
ยังบ่ทันใดได้บ่ยากเลย
ยาก
เอ๊ะที่ว่าเดี๋ยวทั้งหมดนี้จากต้นนะครับ
สี่สิบสองต้น
สี่สิบสองต้นเป็นพันธุ์หมอนทองทั้งนั้นนี่
แมน
ได้ปลูกได้จากปีละ
กับสองปีหน่อย
สองปีน้อยๆพร้อมกันเบิดบ่นะ
ๆแมน
อันที่น้อยๆนี่คือเอามาแซมือมันตายหรือ
มันแซมจังหาลงฝนนี้
มาปลูกพร้อมกันแล้วต้นบ่บ่ทอกันนี่เป็นอย่างเดียวเอออย่างอย่างต้นนี้นะเป็นคืองามแท้นะเจ้าซื้อมาต้นละเท่าไหร่
อันนี้ต้นละ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
แมน
คือทั้งเมื่อนี้ปลูกพร้อมกันเลยเมื่อเดียวกันเลยใช่ป่ะ
แมน
โอ้ สามร้อยห้าสิบ นี่ยังไม่ได้แต่งกิ่งจังน้อยเท่าวันนะ
ก็ตัดเป็นบางส่วนซื่อๆแต่ส่วนมากไม่ได้ตัดออกเบิดหรอก
พี่ โอ้
ก็ดูอย่างแต่งบ่เป็นอย่างบ่รู้วิธีการแต่งแต่ก็ปล่อยไปธรรมชาติก่อนนี้ตัดแต่งงานน้อยๆออกอย่างออก
คือมือไม้แท้ๆเลยใช่ป่ะ
แม่น
อันสมมตินะนะต้นละเท่าใดกันซื้อมา
อันนั้นก็ร้อยสามสิบ
ได้ร้อยสามสิบอ่ะ
ต้นใหญ่ๆนะที่ใหญ่ๆแม่นเบิดนะ
ร้อยสามสิบ
แม่น
อ่าเดี๋ยวผมจะพ้นแผ่นกล้องมาตรงนี้นะครับอันนี้สามร้อยห้าสิบ
อืม
สามร้อยห้าสิบอายุเท่ากันนะครับสองปีเศษๆแล้วเราไปดูเปรียบเทียบนะครับระหว่างต้นละร้อยสามสิบ
ครับ
โอ้โห เนี่ยร้อยสามสิบ อ่าเดี๋ยวผมจะให้เจ้าของไปยืนเทียบ ยืนเทียบความสูงนะครับ อันนี้ตอนซื้อมาร้อยสามสิบบาทนะครับปลูกได้สองปีเศษๆอ่าได้ขนาดนี้ความสูง
ครับ ครับ
โอ้ เกือบสองเมตรแล้วมั้งหรือสองเมตร นะต้นสมบูรณ์เลย
น่าประมาณสองเมตร
อ่าประมาณสองเมตรนะครับอันนู้นก็ร้อยสามสิบ
ใช่ ใช้หมดทั้งหมดเลยร้อยสามสิบมี
ร้อยสามสิบมันมีมันมีสามร้อยห้าสิบอยู่
สองต้น
สองต้น <laughs> ตอนนี้ไปยืนเทียบดู
สามอีต้น ต้นอีกต้นตายเพิ่งเอาลงใหม่เนี่ย ไม่ใหญ่
เออดูที่น่ะ ก็ลักษณะเขาก็ปลูกเหมือนกันยกโคกพูนดินเหมือนกัน เออลองลองลองเทียบบ้างดู เนี่ยพอๆกันเลยเนาะพอๆกับต้นนั้นเนาะอันนี้สูงกว่าน้อยเดียว
ครับ ครับ
สี่ร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยสามสิบ
ครับสามร้อยสามสิบ
เออ
เอสามร้อยห้าสิบ
อันไหนอันนี้อันนี้สามร้อยห้าสิบ
ครับ
อันต้นนั้นหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสามสิบ
หนึ่งร้อยสามสิบ <laughs> นี่ <laughs> เออ ก็มีบางต้นที่เขามามาปลูกทดแทนใหม่นะครับ
ตาย
ต้นนี้เป็นยังไงแล้วต้นยัง
อันนี้ก็บ่รู้ว่ามันเป็นจังใดครับ
เอาซื้อ
มันบ่รู้สึกใบมัน ลนหรือว่ามันคล้ายๆมันเป็นเพลี้ยเป็นอย่างไรมันก็ แตกขึ้นมาใหม่
ต้นละเท่าไหร่แล้วอันนี้
อันนี้ก็ร้อยสามสิบคือกัน
ร้อยสามสิบ
แมน
อ้าวเป็นโดยแล้วนะนะ
ครับ
โอ้ ออกดอก <laughs> สองสองปีเศษๆนะครับซื้อมาต้นละร้อยสามสิบนี่ติดแล้วฮะติดดอก มาเร็วจังเลยแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะติดลูกให้เรานะ นะครับอาจจะหลอกเราให้เราดีใจ อันนี้ก็ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ
ครับ
ดูใบเขาก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่
ส่วนนี้จะโทรม
โสม นี่ส่วนใหญ่ให้ปุ๋ยไม่ยังเหรอ
ส่วนใหญ่ก็ที่ สิบห้าสิบห้า
ใส่สิบห้าสิบห้านี่
แล้วก็ ไอ้แล้วก็ไปใส่ไอ้ อะไรก็ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
อ๋อ
สลับกันแต่ก็ใส่น้อยแต่แต่แต่ แล้วตอนเนี้ยอีหันมาใส่เคมี ที่มันหล่อนแตกต่างวันนี้ก็รู้สึกว่าเคมีมันมันมันซอยได้เยอะเพราะว่ามันบ่ได้ทำลายฮากทุเรียนอะไรเพราะว่ามันบ่เค็ม
โอ้ โอ้ลง โอ้ลงเคมีตี
อืมลง
เออ
รู้สึกใส่เคมีก็รู้สึกว่าแตกต่างขึ้นมาเยอะ
แตกต่างขึ้นขึ้นมา
ครับ
แต่เป็นแต่เงืดไล่นะสองปีไปปลายนี่ติดดอก
ครับ
จะเฝ้าดีใจมันเถอะ
เอบ่แม่นอันนั้นใส่ปุ๋ยอินทรีย์บ่แม่นเคมี หันมาใส่อินทรีย์
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทำความเข้าใจไหม
อืมอืม
อ่ะตอนแรกให้ใส่เคมี
เคมีแม่น
แล้วมันเค็มเกิน
แม่น
วันนี้เปลี่ยนหั่นมาใส่อินทรีย์
แม่น
อินทรีย์ก็เลยแตกต่างงามขึ้นมา
แม่น
อันดินนี้มันเป็นลักษณะดินนี้ดินล้วนปนทรายป่ะ
มัน แม่นน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าก็บ่ใครรู้เรื่องดินเท่าใด
อืม แล้ว
แล้วดินมันก็แน่นเวลาทีแรกเอาเฮ็ดนาเฮ็ดหยังแล้วก็มา
หลักๆแล้วเห็ดเห็ดหยังเห็ดนาที่เท่านะ
เฮ็ดข้าวโพด
ข้าวโพด
อืมแต่ก็ยักได้สามอย่างสองอย่างสามอย่างเขาก็เลยเฮ็ดนาเฮ็ดหยัง
แล้ว โอ้คิดนั้นนะตีคิดว่าลองปลูกทุเรียนเท่านี้ตี
เออ อืมแม่น
โดยที่เขาก็บ่มีพื้นฐานนะบ่
บ่บ่ฮู้หยังเลยปลูกมันก็ปลูกฝังดินก็แน่นกลจอบจนสิบ่เข้าหั่นน่ะ ฝังลงไปทีแรกอะ
เคยคิดคิดถามตัวเองว่าเอ๊ะคิดได้จะได้ว่าปลูกทุเรียนเนี่ย
ก็เห็นของเขามันได้ผล <laughs> ก็ยากก็ยากมีอะไรได้คือเขาลองทำเบิ่งหรอกเพราะว่าต่อไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็รู้สึกว่ามันบ่ใครไหวแล้ว
เออ
มันก็เลยลองหันลองส่วนดูเฮ็ดตามมีตามเกิดนะมี ซ้ำใดเขาก็ใช้ซ้ำนั้นคือบ่ได้เฮ็ดเต็มที่ยังของเขา
อืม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 
ยาบางครั้งก็เป็นเดือนตั้งซีทีนึงก็มี
อ๋อแต่น้ำนี่ให้จากมือให้ต่อครั้งหนึ่งนะ
สองมื้อ
สองมือต่อครั้ง
แม่น
โอ้
สองมื้อต่อครั้ง
ให้นานบ่ละ
ให้แค่เบิ่งอาการว่ามัน ซุ่มบ่ซุ่มแค่นั้น
อืม
แต่ก็บ่ได้ให้เป็น วัดนาทีหรอกก็เบิ่งเอาว่าให้ไปแล้วน้ำมันมันพอพอมันไล่จักหน่อยก็เสา
อืมเอ่อสังเกตดูเขาระบบการให้น้ำก็จะมีสองระดับนะครับหมายถึงว่าอ่าระดับนี้ก็จะให้พุ่งอยู่ตรงนี้ นะครับและส่วนตัวบนก็มี นะสำหรับพุ่งเข้าไปลดตั้งแต่บนยอดลงมา
เออ แล้วก็มียกสองฝั่ง
นะครับ อ่าสองฝั่งด้วย
ฝั่งนั้นก็มีอืมซัดเข้าหา
น้ำนี่บ่มีปัญหาป่ะ
บ่บ่มีปัญหา
เดือนห้าก็บ่มีปัญหาถ้าว่า
บ่
อ่าตัวนั้นเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ
ปลูกใหม่บ่ได้นั้น เพิ่งหาเอามาปลูก
อี
แล้วมันบ่ได้ ช่วงนั้นบ่ได้ดูพอดีติดงานติดหยังไล่มือก็เลยบ่ได้เข้ามาหดน้ำประมาณสามสี่มื้อแล้วลงไม้บ่ได้คุมแสลมพร้อมดิ
โอ้แล้วตอน
แล้วก็หน้าดินก็บ่ได้ปกว่างั้นนะ
แล้วตอนนี้เนี่ยนะ
อันนี้ลงไว้นานเติบแล้ว
อืมอันนี้มาปลูกแสมันซื้อ
แม่น
หรือตั้งใจปลูกคู
ผมปลูก ยานตัวนี้บ่บ่นั้นก็เลยปลูกปลูก
แผนไว้
ปลูกไว้
ได้ก็คือได้เนาะ
ได้ก็คือได้
นั่นก็ครู
แม่นอาหารมันมันบ่ใหญ่ก็เลยเอาคูมาใส่แล้วก็พอดีมันตัดแล้วยอดมันรอดพุ่งขึ้นมา
หลังจากที่ใส่
อันนี้ก็สองปีกว่ากัน
ใส่ เอ็นซีแล้วนะได้ตี
แม่นแม่น
หลังจากที่ใส่
แม่นเนี่ยมันก็เลยเริ่มแตกมันจะแตกทีหลังต้นนั้นต้นนั้นปลูกได้ประมาณสองสามเดือนแล้วต้นนี้เริ่มแตกพอมันแตกแล้วมันมันก็เลยรู้สึกว่าอีดีกว่า
เออ
ต้นปลูกใหม่เด้
อัน เอ็น ซี ไออินซีเคมีถ้าบ่หกสามสามบ่
อีกทีซื่อๆบ่แม่นหกกับสามยังบ่ได้ไซส์เสีย
เอออินซีซีนั่นเป็นไม่ยังเป็น
เป็นของสิ่งทอง
โอ้
ไซส์ของสิ่งทอง
ไปเบิ่งจังน้อยดู เออเห็นไหม
แต่ว่า
เคมีแทบบ่เคยใช้จ้ะ
ทุเรียนมันได้มันมันอีนั้นแต่ว่า ดูแล้วมันบ่นั้นแต่มันอีค่อยงามแต่เลยเติบโตไปนั้นเพราะว่าดินมันจะปรับสภาพดินพร้อมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันบ่ได้ทำลายฮากทุเรียน
เออ
เพราะว่าตะเกียบดู ยังมาฮ้องออตอน
โอ้
ตอนที่ว่าเอาไปเกียแล้วหักมันไหมเนี่ย
โอ้บ้านสวนเขาน่าอยู่มาก <laughs> สองชั้น
ลมพัดแบบนี้ตลอดเนี่ย
<laughs> ลมพัด ตลอด
ใส่ตรงนี้
โอ้ปุ๋ย
ทุเรียนสำหรับทุเรียนน้อยถ้าทุเรียนสองปีก็ใส่ได้หกพันสาม
อิน ปุ๋ยอินทรีย์สิงห์ทอง อืมผมจะได้ดูตัวอย่างไปใช้ที่ มือเลยนะครับโอ้สีดำดีจัง
อืม เป็นมันเป็นสีนั้น เขาทำมาสี
ส่วนผสมก็มีกากถั่วเหลืองเปลือกไม้ยูคาลิป เปลือกและผลสับปะรด ไดโลไมต์ เกาลีน โอ้ระบบน้ำก็ดีจัง สะบ่มีแห้งแน่นอน
บ่บ่แห้ง
โอ้ลึกจังนะ
ลึกจงจกให้ฮอตน้ำหันจกบ่ฮอตน้ำ
โอ
มันก็จะบ่มีน้ำอันนี้ก็คือจกเลยน้ำลงไป
้
ให้บางทีหน้าแรงมาแล้วน้ำจะได้ลงไปขังข้างล่าง ถ้าให้น้ำดันขึ้นมันจะบ่ขึ้น
อืม วันนี้อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอันนี้ก็เตรียมมาปลูกซ่อมแซม
แม่น เลยครับ
ปลูกผักด้วยนะครับ สี่สิบกว่าต้น เอ็นอย่างเปียกมะขามนี้เราไปเฮ็ดปุ๋ยได้บ่นะ
นี่ก็ไก่มาเฮ็ดปุ๋ยเห็นแน่
เราต้องมักก่อนบ่
ก็ทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ย เวลามันบ่มีเวลาใส่ก็ว่าอย่ามาทุเรียน
อืม
ก็ดินก็กบเอามันก็อี ละลายเป็นปุ๋ย เพราะว่าเขาเคยใช้แล้วมันทำให้ทุเรียนฟื้น
เออสรุปแล้วว่า ไหนๆก็ร่วมตัวเฮ็ดแล้วก็ต้องสู้กันต่อครับบ่
แม่น
จนเท่าถ้ามันได้พ้น
แม่น
บ่มีถอย
บ่แล้วก็อีขยับขยายไปอยู่ถ้ามีทุนก็อีขยับขยายไปส่วนที่เหลืออีกอยู่
เออ
<laughs> อีกสิบกว่าไร่ก็อีขยับขยายให้เบิด
<laughs> อ่า
ให้มีทุนก่อนอันนี้เฮ็ดตามทุนเฮา
อ่า
มันยังบ่นั่นเสีย
ครับนี่คือ อ่าพี่น้อง ชาวบ้านซับเปิบอีกท่านหนึ่งนะครับที่ลองทดลองปลูกทุเรียนคือตามกระแสนั่นแหละคนนั้นก็ปลูกคนนี้ก็ปลูกแล้วเขาได้รับผลก็โหอยากจะได้กับเขาโดยที่พื้นฐานเราก็ไม่มี ก็ลองปลูกดูมันก็ อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็คงจะไม่ผิดหวังหรอกนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดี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 ครับ สู้
สู้
<laughs> บ่ต้องท้อ
แม่น
<laughs>